สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2567 4 เรื่องเด่นของคุณในเดือนนี้มีอะไรไปรับฟังกันค่ะ เรื่องที่ 1 ครอบครัวไม่ลงรอย ในวันที่ 30 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าสู่ภพอริร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ถือว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะไม่ให้คุณกับคนธนูไปอีก 1 ปีนะคะทำให้ปีนี้ผู้ใหญ่มักไม่ค่อยช่วยเหลือเราเหมือนเก่าอะค่ะ เราจะต้องพึ่งพาหรือว่ายืนหยัดให้ได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็เป็นดาวประจำตัวคุณด้วยอะค่ะ โคจรเข้าสู่ภพอริเรานะคะ จึงหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆได้ยากอะค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่คุณเป็นดาวพฤหัสค่ะ คุณจึงสามารถใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวของคุณเอง และคุณก็จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ก็คือดาวประจำตัวโคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูอะค่ะทำให้ปีนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เพราะเวลาไม่สบายบางทีก็ขี้เกียจไปหาหมอใช่ไหมคะ การกินยาเองเนี่ยอาจจะเกิดผลกระทบกับสุขภาพได้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสคือยารักษาโรคโคจรตกอริในปีนี้นะสิคะ ส่วนดาวพฤหัสของคนธนูเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวคุณและเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายในช่วงแรกนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลหรือเรื่องปัญหาภายในครอบครัว อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของทรัพย์สิน หรือว่าคนในครอบครัวค่ะ ที่จะดูไม่ค่อยถูกกันนะคะ อาจจะมีปากเสียงแล้วก็ใช้อารมณ์มากหน่อยค่ะในช่วงนี้ เรื่องที่ 2 งานรุ่งทันตา ปิดจ็อบ จบโปรเจกต์ ในวันที่ 7 พฤษภาค่ะ ดาวพุธโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพปุตตะ ร่วมกับกลุ่มดาวที่ดีนะคะทำให้คนธนูมีโอกาสทางการงาน การงานโดดเด่นเฮงปัง พูดง่ายขายคล่องนะคะ ได้เจอลูกค้าใจดีมีเมตตาค่ะ มีโอกาสปิดจ็อบงาน ได้เซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ บางคนซื้อบ้านซื้อรถ ขยายกิจการสาขา ต่อเติมออฟฟิศ รับลูกน้องใหม่ บุตรบริวารช่วงนี้นะคะ เป็นที่พึ่งให้กันกับเราได้นะคะแล้วก็รับผิดชอบงาน แล้วก็ทำงานแทนตัวเราได้ดีด้วยนะคะ มีเรื่องของการสื่อสาร การทำการตลาด การประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มลูกค้าอย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ เรื่องที่ 3 มิตรรักเป็นศัตรู ในวันที่ 13 พฤษภาค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ภพอริร่วมกันกับดาวพฤหัส เมื่อดาวพฤหัสอาทิตย์ซึ่งเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ ตกภพร้ายภพอรินะคะ ก็คือมิตรกลายเป็นศัตรู คนไว้ใจภายในบ้านอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ค่ะ มันอาจจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้น ซึ่งคุณจะต้องระวังเรื่องของการถูกวิจารณ์ ถูกเมาส์หรือว่าถูกนินทา รวมถึงผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยปลื้มกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ บางทีเราอาจจะตกหลุมรักเด็กๆหรือเปล่านะคะ รักเด็กมากไปหน่อยอะค่ะ เพราะดาวคู่ธาตุน้ำอะค่ะ ลอยอยู่ในภพปุตตะ บางทีเราใจดีกับลูกหลานบริวารนะคะ อยากไปไหนให้บอกนะคะ พาครอบครัวเที่ยวเล่นเพลิดเพลินนะคะ จนพ่อแม่อาจจะตำหนิเราได้นะคะ หรือว่าสปอยตัวเองอะค่ะ ซื้อความสุขใจให้กันกับตัวเองจนมันเกินพอดีนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราก็จะมานั่งกุมหัวนะคะ หรือว่าเครียดในภายหลังนั่นเอง เรื่องที่ 4 เรื่องร้ายกับดีทวีคูณ ในวันที่ 21 พฤษภาดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพอริ และตามมาด้วยดาวพุธโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพอริอีกนะคะ ในวันที่ 25 พฤษภาคม ทำให้ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภา มีดาวไปลอยอยู่ในภพอริถึง 5 ดวงนะคะ และดวงดาวที่ลอยนั้นกลับกลายเป็นดวงดาวที่ดี แต่ว่าสถิตอยู่ในภพเสียนะสิคะ ทำให้ท้ายสัปดาห์นี้นะคะ เราจะต้องวิ่งชนปัญหาค่ะ อะไรเหนื่อยหนักนะคะ ต้องรับอาสาเข้าไปจัดการนะคะ แล้วจะดีค่ะ เดินทางออกไซต์งานนะคะ ถ้าเราวิ่งเข้าชนปัญหาไม่นั่งทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะคะ หรือทำงานแบบสวยๆค่ะ กลายเป็นว่าเรื่องเหนื่อยกลับดี เรื่องร้ายกลับดีทวีคูณค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณจะมีอะไรประเดประดังเข้ามาหลากหลายด้านเลยอะค่ะ ถ้าคุณใช้สติปัญญาและความรอบคอบนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ เรื่องร้ายกลับเปลี่ยนเป็นดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณท้อแท้เนี่ยนะ กลับกลายเป็นว่ายิ่งเกิดผลเสียนะคะ ทำให้ศัตรูเนี่ยเข้ามามีอิทธิพล ทำให้งานเรามีปัญหา หรือความรักความสัมพันธ์สั่นคลอน หนี้สินงอกเงยขึ้นได้ค่ะ มองว่าถ้าคุณมีศัตรูนะคะ คุณต้องไม่ยอมแพ้นะคะ ถ้าคุณมีหนี้นะคะ คุณต้องพร้อมที่จะคุยแล้วก็จะเคลียร์หนี้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงาน คุณต้องสู้และลุยค่ะ และคุณก็จะชนะทุกสิ่งได้ในที่สุด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology ได้เลยค่ะ จะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ